สวัสดีครับผมกระทุงขาดงต๊วดงัดครับ
สวัสดีครับผมตีขาดงต๊วดงัดครับ
สวัสดีครับผมออมขาดงต๊วดงัดครับ
สวัสดีครับยินขาดงต๊วดงัดครับ
เป็นไงครับ
นี่ว่ามาเฮ็ดเมนู ก้อยไดโนเสาร์ครับ
ห่วย มันมีก้อยไดโนเสาร์ กาฬสินธุ์บ่
ครับ
โอ้มากกาฬสินธุ์ต้องได้กินก้อยไดโนเสาร์
ชนิดนี้บ่ผิดกฎหมายนะครับ
โอ้ยอย่านอนเบิ่งไปอ่านกฎหมายเพราะเราบอกคุ้มครองสัตว์มาแล้ว
ครับ
ไป ขั้นตอนนี้เราย่างเพื่ออะไรทำไมครับ
ย่างให้มันสุกครับ เอาไปฟัก
เอาไปฟัก <laughs> โอ้ยบอกอีสานโดดว่าเอาไปฟัก โอ้ย่างให้มันหอมไหมเนี่ยหอมไหม
หอมครับ
หอมเนาะ น้องออมชิน หลังจากเขาย่างเสร็จเขาจะไปเฮ็ดหยังต่อครับ
เอาไปฟักครับ
ไปฟัก
ฟักแล้วก็
เอาไปใส่ขี้ออกก่อนครับจังฟักครับ
บ่เขาบ่กินขี้บ่
บ่ครับ
เอากินบ่ได้บ่คือขี้ง่วงก็กินอยู่ นี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
ปอกกระเทียม
มีหน้าที่ปอกกระเทียมเหรอคะสาวๆ สาวๆมีหน้าที่ปอกกระเทียม เพราะว่าหากระปอมไม่ได้หาไดโนเสาร์ไม่ได้
หนูหาได้ค่ะ
สิไปใส่บักลา ผมก็สีวินวินเลยตอบไปแบบฟินฟิน ผมน่ารักจะตาย ผมกินเหล้านะครั
น้องยินทำอะไรอยู่ครับ
ผมกินเหล้า
ฟันหมกม่วงครับ
ทานออกม่วงเอาม่วงไปใช่ยัง
เอาไปก้อย
ก้อยไดโนเสาร์ครับ
โอ้เอา ก้อยไดโนเสาร์ไปใส่ม่วง
มันจังแซ่บครับ
โอ้สิมีรสชาติจังไดเนี่ย
เปรี้ยวครับเผ็ด
เปรี้ยวเผ็ด
เลี้ยวไปเห็นพี่บ้า เรานั่งเฮ็ดอาสา น่ารักจะตาย เราเลยทำมาว่า
จองเพลงไปทานที่ถูกหน่อย
เอาแก้วก่อนนะผมก็สี เลยตอบไปแบบฟิน ผมน่ารักจะตาย
ในหลานมีหาคน
ถึงหน้าตาผมจะเถื่อนให้คิดว่าผมเป็นเพื่อน ผมน่ารักจะตาย ผมกินเห เหล้านะครับผมกินเหล้า
ของ10ตัวเลยครับ
ใครจะเลี้ยวมองใช่บานถึงหน้าตาผมจะเถื่อนให้คิดว่าผมเป็นเพื่อน
เอาเฮ็ดแล้ว
ผมน่ารักจะตาย ผมกินเหล้านะครับผมกินเหล้า
โอ้ยผมไปตลาดไม่คนละมันนะ ไม่ได้คนทางไม่ได้คนทางเลย
เอาวันนี้นะครับเป็นการกิน ก้อยกระปอมกับพิซซ่า ก้อยไดโนเสาร์กับพิซซ่า เอาน้องตัวมั้งไง ตัวมั้งไงตัวไหมตัวไหม ผสมผสาน
พิซซ่าก็กระปอมเนาะ
ก้อยไดโนเสาร์ครับ
ชาดีดาดีดา ฮันแน่